สู้สู้ เราเชื่อว่าคุณจะก้าวผ่านไปสู่วันที่สดใสได้เสมอ
FWD เราเชื่อว่าทุกคนควรได้รับการดูแลที่มากกว่าความคุ้มครองตามกรมธรรม์ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ควรได้รับการดูแลเพื่อให้ก้าวผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้ครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า คนไทยจะให้กำลังใจแก่ผู้ที่ต้องสูญเสียคนรักจากโรคร้ายแรงอย่างไรบ้าง
คุณต้องผ่านมันไปให้ได้ เราจะอยู่ข้าง ๆ คุณค่ะ
อยากให้คุณยิ้มได้ ใครคนนั้นอยากเห็นคุณมีความสุข
สู้สู้นะ เราขอเป็นกำลังใจให้
เราเชื่อว่าคุณทำได้ พรุ่งนี้คุณจะก้าวผ่านไปได้แน่นอน
มองมาข้าง ๆ สิ อย่างน้อยก็มีฉันที่ยิ้มให้คุณเสมอ
FWD Care Recovery Plan เป็นบริการพิเศษที่ให้ความช่วยเหลือครอบคลุมความต้องการของคุณและคนในครอบครัว ให้คำปรึกษาโดยพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ และบริการอื่น ๆ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สนใจหรือมีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ FWD Call Center หนึ่งสามห้าหนึ่ง ครับ